ค่ะ คุณสามารถตรวจสอบได้เลยว่า
ข้อมูลที่คุณอาจไม่เคยทราบมาก่อน มากพอแล้ว
จะก้าวเป็นหนึ่ง ผงตราหมี
ทักทาย
เพื่อนบ้านของคุณเลือกสามชั้น
คันใหญ่มาขนของ
นี่รักเจ้าน้อง
อยู่ไหม แม่ยุคใหม่
เขาใกล้แค่เดิน
ดีแม่ลูก
แรงอารมณ์ดี
รุ่นกู๊ดมอร์นิ่ง
แข็งแรงอารมณ์ดีแบบ
คุณทำไปเลยนะ
เดิม
ช่วยด้วยค่ะคุณแม่
ยังไม่นอนเลย
คือชีวิต
น้ำมันก็ขึ้น
อาจเป็นสาเหตุ
สภาพเสียลำบาก
ก็มีทางเข้าออก
ความอบอุ่น
ไปหรือเปล่า
สวยและหอม
แน่นอนค่ะก็เพราะ
มาตรฐานที่ทั่วโลกยอมรับ
ระดับมืออาชีพ
เพราะคุณอาจพลาดโอกาสไปอย่างน่าเสียดาย